จุ่มหลวงเจ๊ซีรีส์กูรักมาจัดมา3กล่องเลยค่ะ
จัดทั้งทีต้องเอาให้ครบครับเพราะนี่คือซีรีส์ Good Luck ครับก็จะเป็นเหมือนคำอวยพรให้ต่างๆนานานะครับอย่างเช่นมีอะไรบ้างนะจ๊ะ
ก็จะมี
Lucky
Lucky Love Free Happiness Work Healthy แล้วก็ Rich
Rich อุ้ย
ค่ะ
Rich นี่ก็คือ Secret
Secret ค่ะเราว่าสีทองแน่เลยค่ะ
ขอ Secret สักอันแล้วกันนะ ขอ Secret สักกล่องหนึ่งแล้วกัน
เราเคยจุ่มแล้วนะคะครั้งหนึ่งได้สีนี้ค่ะ
แต่ Happiness
ได้ Happiness
เรามีความสุขไปแล้วทีนี้เรามาลุ้นจะได้เป็นอย่างอื่นกัน
น้องอยากได้ Love Healthy แล้วก็ Rich
โอเคมาจะมา
โอเค
ให้น้องแกะเลยตรงกลางเลยอ่ะมาแกะให้ชัดๆเลยโอเค มาลุ้นกัน1 2 3ได้เป็น
ตอนนี้ค่ะ
ตัวนี้คือ
ฟรี
ฟรี
ฟรีค่ะ
ตัวแรกเป็นฟรีนะครับ
อันนี้เหมือนขนแกะเลยค่ะดูสิ
นุ่มดีนะดูนุ่มดี
เหมือนลูกอะไรสักอย่าง
นี่การ์ดเขาปิ้งโอเคตัวพวงกุญแจเป็นสีดำนะ
ขาวๆคำๆค่ะ
โอเคไปกล่องที่สอง
Love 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 ได้ love มานานมากเลย Love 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 love
Love สีอะไร สีชมพูได้เป็นอู้
love ค่ะ
ใช่ไหม love หรือ lucky lucky อันนี้
Lucky ค่ะ
lucky lucky โอ้โหตกใจนึกว่า love แต่สีก็สวยเหมือนกันสีชมพูเหมือนกัน
เป็นสีชมพูเหมือนกัน
นี่ lucky lucky ไหนดูรอบๆรอบๆเป็นไงบ้าง
นี่นะคะมันผลแบบนี้เลยค่ะ
และกล่องสุดท้าย
Love
จะ love หรือ
love
rich ดี
love ค่ะ
อะไรก็ได้ได้หมดถ้าสดชื่น
Love love love
ได้มาเป็น สีเหลือง work
Work ค่ะ
เกี่ยวกับการทำงานนะก็ได้กลับบ้านวันนี้ก็ได้ทำงาน
ดีนะเขาไม่ได้ตัว
นี่ lucky ก็ดวงดีแล้วก็ฟรี
ฟรีค่ะ
ก็ได้โชคดีที่ได้ทำงานที่อิสระอิสระโอเคนี่ครับสามตัวของเราที่แกะได้วันนี้โอเคไม่จะ love ไม่เป็นไรนี่ชมพูเหมือนกันได้อยู่นะ
ตอนแรกเราไม่เห็นตัวนี้ค่ะ
นี่ โอเคนี่ครับก็คือหลวงเจ๊ซีรีส์ของลัคกี้